ว้าว
No, stand the other way.
There's a key.
Yes, what is that? The Kinder. นี่ไงเจอแล้วครับร้านกาแฟเปิดใหม่
It's coming!
Yes. It's coming. Wow. It's too far.
Oh, ก็หมดแล้วนะ
Let's go.
Here, on the journey of a leaf.
Stop, stop, don't fall down.
<laughs> No? Okay.
โอ้ว้าวตัวนี้เห็นแล้วฮะ นี่ต้นไม้ไปสี ไม่มีใบเลย ช่วงใบไม้ร่วงนี้ไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือใบนิดหน่อย แต่ก็ดูสวยดี ไปต่อครับ โอ้ไปต่อไปซื้อขนมปังตอนเช้าเช้า อากาศเย็นๆ สบายดี นี่ไงหมาม่าอยู่นู่นลูกถึงแล้วร้านขนมปัง ไปกันเถอะ ว้าว
No, stand the other way.
There's a key.
Yes, what is that? The Kinder. ตรงนี้คือที่ไหนอะเนี่ย
อันนี้เป็นตึกเรียนแต่ก่อนนะมีนะเรียนอยู่นี่ป.1กับป.2
ป.1 ป.2แล้วทำไมต้องย้ายอ่ะ
น่าจะมันเล็กไปมั้ง
อ๋อ
น่าจะเป็นตึก ราชการอะไรแนวนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เขาแค่สอนเริ่มต้นใช่ไหม
แต่เขายังใส่อันนี้เพื่อแบบ
อันนี้เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมอันนี้เขาทำใหม่น่าจะเป็นแบบว่ามาจะจำประวัติของตึกนี้อะไรเงี้ยมั้งแต่เขาก็ทำใหม่หมดนะ
ฮะ อ๋อ น่าจะทำเป็นอันใหม่แล้วใช่ไหม
แต่ก่อนก็มีน้ำพุตรงนี้กินน้ำได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เปลี่ยนไป
แต่อนุบาลยังมีอยู่ข้างในนู้น
อ๋ออนุบาลยังมีอยู่ก็ยังสอนกันอยู่
ใช่ใช่
The window.
Yeah, it's the bus stop.
Because I'm waiting the bus and then we walk.
Yeah. I don't know, there's a bus now, apparently. We wait for the bus here. But we go over there. Look.
And we have to go wait the bus.
Yeah.
ไปนู้นมีร้านกาแฟใหม่อยากแวะไป
อ๋อร้านกาแฟใหม่
ขนมปังซื้อไปแล้วนะ
นี่เยอะเลย เต็มที่เต็มกระเป๋า
เต็มเลย
Wait the bus.
Yeah, wait, wait. กลัวรถ ตรงนี้รถเยอะ
เราเริ่มมาเยอะเพราะโซนนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่เยอะแต่ว่า
ที่เที่ยวปะใช่ไปดูร้านกาแฟใหม่ที่นี่ครับ
ไม่รู้ว่าเปิดไหมพรุ่งนี้วันอาทิตย์
The camera in the car in this one.
Yeah, if you're too fast, they will catch you, find you.
อ๋อ โอเค ก็คือตรวจจับความเร็วทุกที่เลยเนี่ยขนาดโซนเนี้ยไกลๆจากท้องถิ่นก็ยังมีเช็คความเร็วถ่ายปุ๊บเสียเงินปั๊บเหมือนบ้านเราไปต่อกันเถอะ
9 โมง
ว้าว เสียงกระดิ่งรัวมากวันอาทิตย์ตอน9 โมง
ไม่รู้
ไม่รู้
นี่แหละบอกแล้วว่ามีนะเป็นคนเยอรมันไม่รู้อะไรเลย
<laughs> ไม่ค่อยได้อยู่เยอรมันอยู่แต่ไทย
แหละ แล้วจะ9 โมงวันอาทิตย์
Telefon ist Glocke oder eine Kirche.
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้
Das Telefon und eine Glocke in der Kirche.
อย่า นี่ไงเจอแล้วครับร้านกาแฟเปิดใหม่แต่ยังไม่เปิดเปิดตอนเที่ยงแปลกแท้ <laughs> นี่ก็เป็นสวนที่เป็นฟาร์มของเขาใช่ไหมปลูกเอง
ใช่ใช่
อ๋อนี่ตั้งแต่รุ่นไหนนี่
นี่สวนมีนานแล้วตั้งแต่พ่อแม่เขาไงแต่เขาก็เปิดร้านกาแฟเพิ่ม
ปู่ อ๋อ
ทำอะไรใหม่
ปู่ย่าตายายเลยเนาะ ไปเดินกลับบ้านเถอะ
ๆเริ่มหนาวแล้ว
ใช่หนาวหูเจ็บแล้วครับเนี่ยมือก็เจ็บแล้ว
อ๋อก็น่าจะหนาวเพราะ
ออสการ์ ออสการ์หนาวไหมลูก Are you cold?
ขึ้นไม่ได้
Dong, ding, dong.
ออสการ์ชอบเสียงระฆังเมื่อกี้ดังนานมากนึกว่าเกือบนาทีเลยนะ เออเป็นนาทีเลยนะ
5 นาที
5 นาทีพระเจ้าคือประมาณว่าปลุกคนแถวนี้ตื่นได้แล้ว <laughs> ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ตอนเช้าได้แล้วอะไรเงี้ย ตื่น <laughs> โคตรโหดเลยใครอยู่ใกล้นี่โอ้โห นอนดึกไม่ได้เลยมีคนช่วยปลุกตลอดโซนนี้มันโซนบ้านนอกเยอรมันผมว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคคงไม่มีกิจกรรมอะไรที่มันปาร์ตี้เหมือนในเมือง
เคลใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
เคลอะไร
ผักเคล
อ่า
อ้าวเหรอดูสวยจัง เหรออ๋อนี่มันดูแห้งเหี่ยวตายไปแล้ว ผักอะไรไม่รู้
มันจะไม่มีแล้วไงเป็นอันนี้น่าจะเป็นพักเดียวที่มัน
อ๋อเขาน่าจะเปลี่ยนใช่ไหม ก็จะเปลี่ยนใหม่
ปีหน้า
ก็เป็นสวนผักนี่ไงก็จะเป็นโดมอีกแบบหนึ่ง อ๋อที่จอดจักรยาน
Sekian.
เดี๋ยวจอดตรงนี้จักรยานจอดตรงนี้เห็นไหมเขาล็อกแล้วนี่ไงไม่ล็อกด้วย นี่คืออะไร
ที่รถไฟเอ้ยสถานที่รถบัสใช่ไหม
เออ
ไม่เปลี่ยนตั้งแต่ที่มาเรียน
ตั้งแต่มีนาอยู่บนเรียนเหรอ เออสุดยอดเลย
เขายังไม่ทำใหม่เลย
เขารักอนุรักษ์มากนะ30 ปี20 กว่าปี25 25 ปีโอ้
ก็ ไปเรียนอีกเมืองนึง
มีนี่ด้วยมีขวดเบียร์ข้างบนซ่อนไว้อยู่ <laughs> คือกิจกรรมวัยรุ่นวะเนี่ย
ไปเรียนในอีกเมืองหนึ่ง
มีนีมีนา
ปหนึ่งปสองไปนี่ใช่ไหมแต่พอปสามก็จะไปอีกเมืองหนึ่งนั่งรถไฟไปนี่
อ๋อ
เดินเล่นอยู่ตรงนี้ <laughs> เดินกลับบ้าน
เดินกลับบ้านคือบางครั้งก็จอดตรงนี้เหรอ
จอดอะไร
รถ ขนส่ง
รถจักรยาน
อ๋อรถจักรยาน
จอดไม่ไปที่ขับจักรยานแล้วว่าเดินไปนี่แล้วก็ขึ้นรถบัส
อ๋อ